ครับ เขตนี้ เราก็มาตั้งป่าเลยกันแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้เตรียม เตรียมคลองเตรียมลั่นมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งไว้ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าเราไปแล้วต่อเช้านะครับว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับเนี่ยก็เป็นข้อ เป็นคลองป่าเลยนะครับปากใต้บ้านเรานี่เขาเรียกคลองเลย เขาเรียกคลองเลยนะครับนี่ก็เราก็เตรียมไปตั้งกันแล้วกับคืนนี้เหยื่อเราก็เตรียมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเหยื่อเราก็เตรียมไว้ กับนี้เรา เราก็ทำสูตร สูตรเหยื่อเหยื่อเหยื่อปลาไหลเพื่อนๆ เนี่ยเราจะใช้แบบนี้นะครับคือใช้ปลานิล และก็ต้ม ต้มแล้วเราจะใส่ตาคลาย แล้วก็ใส่หัวหอม แล้วก็ตลอดไปถึงใบมะกรูด และหลายๆอย่างนะครับ ก็เพื่อเราไปตั้งปลาไหลกัน กับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ ครับนี่ลูกนี้ก็เป็นกองเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับที่ห้าเราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีลูกในนะครับใส่ ใส่ลงไปหลายๆอย่างเลยนะครับ ปลามั่งไอ้นู่นไอ้นี่กับใส่ไปเรื่อยๆ หัวหอมมั่ง <coughs> เคยมั่งนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็หมักมากับเนี่ยปลาเลยทุกวันนี้คือ ปลากาเราต้องต้มให้มันทุกกับเพื่อนๆมันไม่เหมือนสมัยเด็ก ทุกวันนี้ครับเนี่ยเราไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ เราก็แควกนะครับแควกที่ เนี่ย ครับน้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณหนึ่งคืบนะครับ เนี่ยเราก็วางไว้ขึ้นแล้ว ลูกต่อไปล้างนะครับ กลับไปนี่ก็ลูกต่อไปนะครับ ครับนี่ก็ตั้งอยู่เป็นแบบนี้นะครับ กับลูกต่อไปกันแล้วนะครับเราก็เอามาเปรียมมาตรงนี้พอดี ใต้ทำคนเดียวนะครับเพื่อนๆต้องก็ไปด้วยนะครับ กับนี่ก็ <coughs> ใส่เนื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ลูกนี้เราก็ตั้งบอกกันนะครับ เราก็ตั้งบอกกันแล้ว สลับสลับ ไม่อยากอะไรนะครับ ลูกนี้เราก็จ่ายใช้นะครับ เราใช้ใส่ ครับเพื่อนๆต่อเช้า ว่าเช้าเรามามาดูกันนะครับว่าจะมั่นหรือไม่มั่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ตั้งเป็นการเช็ดประมาณสิบเอ็ดหน่วยนะครับ สิบเอ็ดหน่วยเราเตรียมมาวันนี้จะได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน พรุ่งนี้นะครับตอนเช้านะครับ ครับสำหรับเช้านี้ครับเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ครับนี่ก็เป็นลูกแรกนะครับเพื่อนๆ โอ้ย เอา ไม่ได้นะครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ลาวลูกเล็กมันปลื้อว่าลูกเล็กมัน มันปล่อยแต่ได้วะ ไปดูลูกต่อไปกันแล้วครับเพื่อนๆ ครับลูกต่อไปกันแล้วครับเพื่อนๆ กับนี่คือลักษณะของ อ่าลูกเท่าคันนะครับเพื่อนๆไอ้เนียนคือลักษณะก็ลูกก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย จะเห็นว่าเป็นช่อคล้ายๆกับลูกอาหุนเลยนะครับ เพื่อนๆดูอันนี้คือ ลักษณะก็ลูกเท่าคันนะครับเพื่อนๆนี่ไอ้เพื่อนๆดูนี่ แกงส้มมันออกรสชาติที่เปรี้ยวนะครับแต่ว่า ถ้าตามว่าลูกลูกเปิดเปิดเนียนคือในหลักความจริงถ้าเรากินเข้าไปนี่ครับมัน มันจะมีอาการคันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเรา มันคันแล้วก็เปรี้ยวๆ เนี่ยมันเป็นยานมันเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวขึ้น เนี่ยก็อยู่ตามในป่าคอกส่วนมากพอพื้นที่น้ำคล้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะอยู่ได้อยู่ถั่วเลยนะครับ แกงส้มเพื่อนๆเอาไปแกงส้มนี่กินด้วยมากๆนะครับเพื่อน แกงกับปลาช่อนสุดยอดนะครับคือ เนี่ยคือเป็นผักของภาคใต้บ้านเรานะครับคือลูกเต้าคันนะครับ ลูกเท่าคันหรือภาคใต้บ้านเราเรียกลูกเข้าคันนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็อยู่ที่ตังคลองไร่บอดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้ ข้าวกับเพื่อนๆ หนึ่งตัวก็ตัวโตอยู่นะครับเพื่อนๆ กับข้าวหนึ่งตัวก็โตอยู่ กับลูกต่อไปแล้วนะครับ ข้าวไม้ว่าข้าวไม้ว่าลูกนี้ กับนี่ลูกนี้กันละ โอ้ ข้าวนะกับข้าวเพื่อนๆ ก็ตัวไม่โตแต่ได้กับเพื่อนๆ ไปเลยลูกตัวไปกันแล้วกับเพื่อนๆ ลูกนี้เป็นบอกกับเพื่อน อันนี้เราต้องบอกไว้ ไม่ก้าวกับเพื่อนเพื่อนบอก เนี่ยอย่างมีเลย ไม่ก้าวไม่ก้าว กลางวันก็เราตั้งไว้กับเพื่อนเพื่อน กลางวันก็เราตั้งไว้ กล้าไหมว่าบอกลูก บอกตั้งบ่าเลย โอ้ไม่ก้าว กับ ก็สำหรับวันนี้ไม่ได้เลยกับบอกไม่รู้กันปื้อ ไม่รู้ว่าบางทีมันอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับเกิด หลายโจนก็ดังขาด ไม่ข้าวกันไปแบบนี้ ครับเพื่อนๆครับสำหรับเช้านี้ก็ เราก็ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้สามตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ได้สามตัวนะครับ ก็เรามี ข้องเพียงหกหน่วยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เรามาตำแช่งนะครับ ไอ้นี่คือก็ผมนี่คือจัดยิน เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งไปค่ายนะครับผมบอกเพื่อนตรงๆว่า ผมตั้งเผื่อเอาไปช่วยกินนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พาไว้ในสวนถ้าว่าเคยมา ผมก็ให้นะครับผมไม่ได้ไปค่ายนะครับไอ้นี่คือผมไม่ใช่ตำแช่งว่าเอาเลยอย่างที่เพื่อนๆคิดว่า มันได้จริงวันละสองตัวสามตัวมันมาตำแช่งนะครับไม่ได้ตำแช่งครับ คือผมตั้งให้เพื่อนนี่จ้าๆกันเลยนะครับว่าว่าได้จริงนะครับ อันนี้คือของจริงเพราะว่าธรรมชาตินี้ตามแถวนี้กับป่าเลยก็อย่างมากอยู่ ครับนี่ก็มาตั้งให้เพื่อนนี่แต่บางทีปริงมันก็มากเหมือนกันนะครับ ผมก็คลาดคลาดเมื่อเลยก็ สำหรับเคสนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ